ดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ปลาวาฬชาวนาพันล้านนะคะ
ค่ะ
วันนี้แม่ปลาวาฬไม่ได้มาคนเดียว มีน้อง แล้วก็
ข้าวปั้นค่ะ
น้องข้าวปั้นค่ะ วันนี้ทุกคนรู้ไหมว่าแม่ปลาวาฬจะพาน้องโอพิบกับน้องข้าวปั้นทำอะไรคะ ไม่รู้ใช่ไหมลูก
โทรหาลูกค้า
เออมา ทุกคนรู้ไหมว่าข้าวแม่ปลาวาฬน่ะไปจำหน่ายอยู่ในแอป Youpik มาตั้งแต่ปีที่แล้วใช่ไหมทีนี้มีออเดอร์เข้ามางานแม่ปลาวาฬก็ล้นมือแม่ปลาวาฬจะเนี่ยปลูกฝังให้กับลูกหลานชาวนาค่ะ เป็นการ confirm ออเดอร์กับลูกค้า วันนี้เราจะมาฝึกกัน จะมาฝึกกันนะคะ เวลามีออเดอร์มา เราจะต้องโทรไปเช็คกับลูกค้าก่อนว่าเขาโอเคไหมแม่ปลาจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูก่อนนะคะอ่าเริ่มที่คนแรกค่ะลูกมา ชื่อคุณอะไรคะขอดูหน่อย อ่า เนี่ยสมุด เนี่ยเด็กๆจดไว้แล้วค่ะ ออเดอร์เข้ามาในระบบของแอป Youpik แม่ปลาวาฬก็จะมาเปิดดูในระบบแล้วก็จะให้เด็กๆลูกหลานเนี่ยโทรเช็คค่ะ วันนี้เรามีออเดอร์เข้ามาสามออเดอร์จากแอป Youpik นะ ไม่ไม่รวมกับลูกค้าทั่วไปที่อยู่ในห้องลงขันห้องอ่าออร์แกนิกไลท์ยโสธรแล้วก็ลูกค้าอื่นๆที่เกิดจากการที่แม่ปานไปออกบูธก่อนที่หน้าโควิดจะระบาดนะเนาะมารายแรก รายแรกให้แม่โทรหาคนนี้ใช่ไหม
ค่ะ
มาแม่ปานจะโทรหาคุณสัตพลนะคะ เนี่ยสคริปต์สคริปต์ที่จดไว้จะเป็นแบบนี้ค่ะ แม่ปานจะพูดตามสคริปต์เลยนะอ่ะ
ไม่รอเลย
อ้าวอ่ะดูค่ะคุณลูกเดี๋ยวแม่ปานโทรก่อน เบอร์โทรศัพท์นะ
ไม่รอเลยเบอร์จุดไว้ให้แล้วค่ะ
เดี๋ยวจากนั้นเดี๋ยวทุกคน อ่าทุกเบอร์โทรก็ให้แล้วแหละลูกสามสามหกใช่ไหมสามหกเจ็ดแปดโอเคมาแม่ปานจะโทรหาคุณสัตพลอ่าดูสิขอดูสคริปต์ก่อน
มาพี่มาพี่วางกระเป๋าลงแล้ว
สวัสดีค่ะคุณสัตพล
วางเป๋าพี่มาพี่มาพี่
แม่ปลาวาฬโทรมาจากจังหวัดยโสธรนะคะค่ะคุณสัตพลได้สั่งข้าวในแอป Youpik ถูกต้องไหมจ๊ะ
ถอดแมสแล้วอย่างข้างหลัง
เป็นข้าวไร้บริกล้องถูกต้องหรือเปล่าจ๊ะอ่ายืนยันว่าสั่งเนาะวันนี้แม่ปลาวาฬจะจัดส่งข้าวให้นะคะ ไม่เกินสามวันได้รับจ้าขอบพระคุณที่อุดหนุนข้าวจากกลุ่มชาวนาจังหวัดยโสธรนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ เย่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 ยากไหมลูก ไม่ยาก ไม่ยาก ปิด ปิดการขายไปได้แล้วหนึ่งเคสกรี๊ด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 มา ต่อไปเป็นคิวน้องแล้วหนูก็เอาปากกามาติ๊กว่าคนนี้โอเคมาเอาปากกามาลูก คนนี้โอเค คุณสัตพลโอเคแล้ว ทีนี้เป็นคิวของน้องอิฟอิฟนะคะอิฟอิฟเลือกคุณอะไรลูก
เสานี่
คุณสาวนีอ่ะใส่เบอร์ไปเลย
ใส่เบอร์ให้เราด้วย
อะไรลูกนี่สาวนีอ่าศูนย์เก้าสี่ อืมห้าศูนย์สามหกหกสี่อ่ะ ไหนดูตามสคริปต์ดิยากไหม
ทำไมพวกเราสูงกว่า
อืมไม่เป็นไรหัวอย่าให้ขาดลูกหัวอย่าขาดเอาก้มลงหน่อยจ้ะ อ่า น้องนุ้งนิกมาใหม่ใช่ไหมลูก
ฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องอุ๊บอิ๊บค่ะ เป็นทีมงานแม่ปลาวาฬค่ะ หนูได้โทรมาจากจังหวัดยโสธรค่ะ น้องอุ๊บอิ๊บได้เช็คดูจากแอป Youpik เห็นว่าคุณสาวนีได้สั่งข้าวไรซ์เบอร์รี่สามกิโลใช่ไหมคะ ถ้ายืนยันออเดอร์น้องอุ๊บอิ๊บจะจัดส่งให้นะคะ ไม่เกินสามวันรอรับได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ หนูไปจ้า
สวัสดีค่ะด้วยสิ
สวัสดีค่ะ
จ้าเย้ ยากไหมเย้ น้องอีฟทำได้น้องอีฟทำได้
ไม่รู้